สวัสดีครับ
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
ยิงยิงยิง วิดไฟ ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงยิ ยิง ยิงยิงยิง ย่า ยิงยิงยิง ย่า วิดไฟ ย่า วิดไฟ ฮึบ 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 ยิงยิงยิง ย่า ฮึบ ฮึบ ยิงยิงยิง ฮึบ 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 วิดไฟ ฮึบวิดไฟ ย่า วิดไฟ ฮึบ ย่า ย่าย่าย่า ย่า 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 Fatal Strike วิดไฟ ฮึบ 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 ย่า วิดไฟ ย่า Fatal Strike ย่า ย่าย่า ย่าย่า ฮึบเอาจริงแล้วนะ ฮึบ ย่า ย่าย่า Fatal Strike ย่า ฮึบ ย่าย่า ฮึบ ย่า วิดไฟ ย่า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  ฮึบ Fatal Strike ฮึบ ฮึบ ย่า ยิงยิงยิง ท่าวนซ้าย เอาจริงแล้วนะ ย่าย่า ย่า ฮึบย่าย่า ย่าย่าย่า ย่า ท่าวนซ้าย ฮึบ วิดไฟ Fatal Strike ท่าวนซ้าย ฮึบ ย่าย่าย่า ย่า ย่าย่า ยิงยิงยิง ท่าวนซ้าย ย่าย่า ย่า ฮึบ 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 ย่าย่า ท่าวนซ้าย